DLC หรือ Downloadable Content ส่วนเสริมในวิดีโอเกมที่จะทำให้คุณเสียเงินเพิ่ม บางเกมก็จะเป็นแค่ชุดสวยๆ เพลงเพราะๆ หรืออาวุธแปลกๆ บางเกมที่ DLC ยิ่งใหญ่หน่อยก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ ตัวละครใหม่ๆ gameplay ใหม่ๆ หรือบางเกม gameplay หลักมีคอนเทนต์นิดเดียว แต่ว่า DLC มีมูลค่าเป็นแสน ในส่วนเนี้ยจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มมันก็อยู่ที่ผู้ซื้อจะตัดสินใจแต่ว่าสำหรับ DLC ที่ช่องนี้ชอบที่สุดและรู้สึกว่าสนุกที่สุด นั่นก็คงหนีไม่พ้น DLC จากเกมนี้ครับ Resident Evil 7 เพราะว่านี่คือ DLC ที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยยอมจ่ายมา และในเมื่อผมไม่ค่อยจะพูดถึงภาคนี้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้ถูกใจมันขนาดนั้น แต่กับ DLC เนี่ยของจริงเลย เล่นกี่ครั้งก็ยังชอบเสมอ ดังนั้นในวิดีโอตัวนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าทำไมผมถึงยกให้ภาคนี้เป็นภาคที่มี DLC คุ้มและสนุกที่สุด จนผมอยากจะแนะนำ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณกำลังมองหาคอมสักเครื่องเอาไว้เล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าทำไม DLC ในภาคนี้ถึงเป็น DLC ที่ผมชอบที่สุด มารับชมกันได้เลยครับ โดยปกติแล้ว Resident Evil จะเป็นเกมที่ตัว DLC ไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่ ส่วนมากมักจะเป็นส่วนเสริมที่ทำให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์มากขึ้น หรือไม่ก็ทำให้โหมดพิเศษมันถูกมีอะไรเติมเต็มมากขึ้นกว่าเดิม โดยส่วนมากแล้วส่วนเสริมพวกเนี้ยเล่นจบแล้วก็คือจบเลย ไม่ค่อยอยากจะเล่นซ้ำ เพราะยังไงมันก็ขึ้นชื่อว่า DLC อ่ะ มันไม่มีทางที่จะสนุกไปกว่าเนื้อเรื่องหลักได้อยู่แล้ว แต่กับภาค เจ็ด ทุกอย่างใน DLC มันให้เราได้มากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ gameplay ใหม่ๆ หรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ไม่มีภาคไหนเขาทำ แถมปริมาณคอนเทนต์มันก็เยอะแล้วก็สนุกมาก สนุกจนบางอันสามารถเล่นซ้ำได้เป็นสิบๆรอบเลย จะเล่นจริงจังก็ได้ จะเล่นแบบเพลินๆให้มันมีความสุขก็โอเค สำหรับเรื่องเนี้ยใครที่คลุกคลีกับภาคนี้น่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยสัมผัส ผมจะแชร์ให้ฟังกันละกันว่ามันมีอะไรบ้าง ผมจะค่อยๆไล่เจาะไปทีละอันเลยก็แล้วกัน คิดซะว่ามันคือมินิรีวิวตัวหนึ่งที่ไม่ได้เรียงลำดับ เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง เริ่มจาก DLC ชุดแรกก่อน Banned Footage สำหรับ DLC ตัวนี้จะเป็นเรื่องราวของเคนซี่ทั้งสามเหตุการณ์ รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เอเวอร์ลีนจะเข้าควบคุมครอบครัวเบเกอร์เอาอันแรกก่อนเลย Nightmare DLC ตัวนี้เอาจริงๆ มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องราวจริงจัง แต่ในด้าน gameplay มันโคตรสนุกเลยรายละเอียดมันจะประมาณว่าเคนซี่ตื่นขึ้นมาที่ห้องใต้ดินของบ้านเบเกอร์ที่เต็มไปด้วยโมเราก็มีหน้าที่ต้องพาเคนซี่เนี่ยแหละครับอยู่ให้ถึงตีห้าให้ได้สำหรับ gameplay ของโหมดนี้มันจะคล้ายๆโหมด Survival เก็บคะแนนอะไรประมาณนั้นภายในฉากมันจะมีโต๊ะเอาไว้สำหรับให้เราซื้อปืนซื้อกระสุนอัปเกรดอาวุธอัปเกรดความเร็วหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นรวมไปถึงการใช้ซื้อกับดักต่างๆที่ติดตั้งเอาไว้ในฉากแล้วเราก็ต้องเอาของพวกนี้นี่แหละครับในการใช้กำจัดเหล่าโมจนกว่าเวลาในแต่ละชั่วโมงมันจะผ่านไป เพียงแต่ถ้าเกิดจะซื้ออะไรเราก็ต้องระวังนิดนึง อย่างแรกเลยคือของที่ซื้อซ้ำได้ เช่นพวกยาหรือว่ากระสุนมันจะแพงขึ้นทุกครั้งที่เราซื้อ และอย่างที่สองคือเราต้องมีทรัพยากรเศษเหล็ก ซึ่งก็ได้จากตู้ผลิตนั่นแหละครับแค่เปิดการทำงานของเครื่องแล้วก็รอสักพัก มันก็จะผลิตเศษเหล็กออกมาให้เราเรื่อยๆ ในช่วงแรกตู้นี้มันจะมีแค่สองตู้เท่านั้น ถ้าเกิดอยากได้มากกว่านี้เราก็ต้องสะสมเศษเหล็กเพื่อซื้อสารมาละลายประตูเพื่อเปิดไปยังพื้นที่ใหม่ แต่ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นเลยก็ได้ จะเล่นแบบอยู่ในพื้นที่เดิมไปตลอด แล้วมีแค่เครื่องผลิตเศษเหล็กแค่สองเครื่องมันก็ยังไหว เพียงแต่ถ้าเกิดเราเก็บสะสมเศษเหล็กได้เยอะขึ้นในตอนจบเกม แต้มสะสมในตอนจบมันก็จะเยอะมากขึ้น แล้วมันก็จะปลดล็อกของใหม่ๆมาให้เราซื้อได้มากกว่าเดิม เท่ากับว่าในโหมดนี้มันก็เลยเหมือนมีวิธีการผ่านที่ค่อนข้างหลากหลาย จะเล่นแบบเน้นทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นแล้วบู๊ยับเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นคะแนนในตอนท้ายมันก็จะต่ำ แต่ถ้าเกิดแบบไม่ยอมซื้ออะไรเลยเกมมันก็จะยากเกินไป เพราะว่าในช่วงท้ายของแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการวัดความสามารถระดับหนึ่ง ชั่วโมงแรกมีโมโผล่ออกมาพร้อมกัน สี่ถึงห้า ตัว ก็ไม่เป็นไรธรรมดา ชั่วโมงที่สองลุงแจ็คโผล่ออกมาเฮ้ยเริ่มยากละชั่วโมงที่สามโมอ้วนโผล่มาพร้อมกันสองตัวตายยากเหลือเกินเฮ้ยยากใช้ได้ ช่วงที่สี่โมออกมาเพียบโดยเฉพาะไอตัวสี่ขาเฮ้ยมันจะยากเกินไปแล้วนะและชั่วโมงที่ห้าลุงแจ็คกลับมาอีกครั้งพร้อมกรรไกรยักษ์อืมยากเลยแหละนั่นแหละครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะผ่านอะไรพวกนี้ได้โดยการไม่ซื้อของเลยก็เอาเลยแต่ถ้าเกิดซื้อเยอะเกินไปคะแนนมันก็จะได้น้อยนะในส่วนนี้ก็ต้องวางแผนกันนิดหนึ่งแค่เอาเข้าจริงผมว่าผมไม่ได้สนใจอะที่ผมเล่นโหมดนี้ซ้ำเป็น สิบถึงยี่สิบ รอบเพราะว่ามันสนุกคือเนื้อเรื่องหลักเนี่ยผมว่าโอกาสได้ยิงมันน้อยเกินไปแล้วมันก็ไม่ต่อเนื่องแต่กับ Nightmare คือมันเร้าใจและก็เต็มอิ่มสุดๆสรุปง่ายๆเลยใครที่เบื่อเนื้อเรื่องหลักอันยืดยาดที่กดข้ามไม่ได้ก็ต้องมาเล่นโหมดนี้เท่านั้นคือผมเล่น อาร์ อี เจ็ด ใน พี ซี กับ PlayStation รวมกันน่าจะเกินสองร้อยชั่วโมงอะแต่ว่าผมแทบไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหลักเลยนะมาเล่นไอโหมดนี่แหละน่าจะเกินครึ่งหนึ่งแล้วและ DLC ตัวที่สอง ครั้งนี้เอาใจคนที่เบื่อการยิงกันและชอบการแก้ปริศนากันบ้างอย่าง Bedroom จาก DLC ตัวที่แล้วที่ผ่านลุงแจ็คมาคราวนี้ต้องมาเจอกับป้ามาร์กาเร็ตกันต่อแต่ว่าโชคดีหน่อยที่ป้ามาร์กาเร็ตแกไม่ได้โหดขนาดลุงแจ็คถึงป้าแกจะดูสยองแต่ว่าป้าแกก็ใจดีอบอุ่นแล้วก็ยังทำอาหารมาให้เราอีกมันก็โอเคแหละถ้าเกิดอาหารที่ว่ามันกินได้อะนะเอาเป็นว่าในโหมดนี้เราต้องเน้นแก้ปริศนาเป็นหลักไม่มียิงไม่มีฟันไม่มีวิ่งหนีแก้ปริศนาอย่างเงียบๆเพื่อชิ่งออกไปจากห้องนี้อย่าให้ป้าแกจับได้ก็พอและในเมื่อมันเป็นปริศนาที่ยังไงมันก็ต้องล็อกขั้นตอนไว้อยู่แล้วดังนั้นผมจะขอเล่า spoil แบบเป็น step step ให้ฟังไปเลยก็แล้วกันว่าฉากนี้มันเกิดอะไรขึ้นเริ่มต้นมาหยิบช้อนจากถาดอาหารเอาสายรัดข้อมือออกเดินไปหยิบตะเกียงจากนั้นเดินไปเก็บเข็มนาฬิกาที่ข้างเตียงแล้วก็เอาเข็มที่ได้ไปไขนาฬิกาใหญ่ภายในตู้เราจะเจอรูปภาพเก็บมาซะแล้วนาฬิกามันก็จะดังให้เราปิดตู้เอาตะเกียงไปแขวนไว้ที่เดิมกลับมานอนที่เตียงเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อและก็อย่าลืมเอาสายรัดข้อมือกลับมารัดด้วยล่ะรอสักพักมันก็เลยจะกลับมาเช็คกับเสียงที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเราเก็บทุกอย่างเข้าที่เข้าทางป้าแกก็จะเดินออกไปแต่ถ้าเกิดมันมีอะไรไม่เหมือนเดิมแค่อย่างเดียวเราก็จะโดนป้าแกจับสั่งสอนพอป้าแกเดินออกไปแล้วเดินไปหยิบรูปที่อยู่มุมห้องกับบนกำแพงแล้วก็เรียงรูปตามรอยบนกำแพงให้ถูกต้อง เราจะได้เข็มยาวของนาฬิกามาให้เดินไปดูที่นาฬิกาใหญ่ว่าตอนนี้เวลากี่โมงจากนั้นเอาเข็มนาฬิกาที่เพิ่งได้มาไปใส่ที่นาฬิกาเล็กแล้วก็หมุนนาฬิกาให้เหมือนกับนาฬิกาใหญ่เมื่อทำถูกต้องเตียงจะเลื่อนออกทำให้เห็นประตูลับที่ใต้เตียงที่ถูกล็อกเอาไว้ด้วยกุญแจรวมไปถึงกระดาษโน้ตที่จะมีคำใบ้ในการเรียงรูปภาพที่ถูกต้องซ่อนอยู่แต่ว่าตอนนี้ให้เราเก็บทุกอย่างเข้าที่ให้เหมือนเดิมเพราะว่ามาร์กาเร็ตกำลังจะกลับมาอีกหนถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดรอบนี้มาร์กาเร็ตจะกลับมาพร้อมอาหารจานใหม่ที่จะมาพร้อมกับส้อมและก็เตาพอมาร์กาเร็ตออกไปเรียบร้อยแล้วให้เราเก็บส้อมและก็เตามาจากนั้นนำทั้งสามรูปไปเรียงกันให้ถูกต้องตามคำใบ้ในกระดาษโน้ตเราจะเห็นหุ่นฟางที่มีสัญลักษณ์ใบเมเปิลถือช้อนส้อมอยู่ข้างในซึ่งนี่แหละครับรหัสเปิดประตูห้องข้างๆที่เราต้องใช้รหัสถึงสามตัวถ้าเกิดดูจากหุ่นด้านซ้ายมันจะถือส้อมและด้านขวามันจะถือช้อนก็ให้เราดูว่าที่ช้อนส้อมที่เก็บมามันมีสัญลักษณ์อะไรก็ให้เราใส่ไปตามนั้นโดยที่ตรงกลางจะต้องเป็นสัญลักษณ์ใบเมเปิลตามหุ่นฟางที่เราเห็นพอเข้ามาได้เอาส้อมแงะตะปูที่ไม้เราจะได้เชื้อเพลิงมาแล้วก็เก็บเอกสารที่ตู้เราจะเห็นตำแหน่งของมีดพับและก็ไฟแช็กให้ตามกลับไปเก็บมีดพับและก็ไฟแช็กมาแล้วก็กลับไปยังจุดที่มีขวดไวน์ทำการเอาเชื้อเพลิงผสมกับเตาแล้วก็จุดไฟเพื่อเผาแมงมุมทิ้งแล้วเราก็จะได้ที่เปิดขวดไวน์ในตอนนี้มาร์กาเร็ตจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เราเก็บทุกอย่างเข้าที่เหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้เราต้องมั่นใจว่าทุกอย่างต้องเข้าที่จริงๆไม่งั้นเกมจะ over พอมาร์กาเร็ตไปแล้วให้เอาจุกเปิดไวน์ไปไขที่จุดแขวนตะเกียงแล้วเราก็จะได้รับราวแขวนกลับไปยังห้องที่ได้เชื้อเพลิงมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นที่แขวนอีกอันหนึ่งก็ทำแบบเดิมและเอาราวแขวนทั้งสองอันมารวมกันจากนั้นไปที่กล่องด้านหน้าแท่นวางของใช้มีดกรีดสกอตเทปออกแล้วนำตะเกียงใส่เอาไว้เพื่อให้ห้องมันเกิดแสงจากนั้นเอาราวแขวนเสื้อที่ผสมกันวางไว้ด้านหน้าแล้วหมุนให้เงามันตรงกับหน้าของเมดูซ่าส่วนด้านหลังที่เป็นหัวงูก็ให้ใช้เงาจากส้อมพอทำได้ครบเราจะได้กุญแจสำหรับการไขประตูลับที่ใต้เตียงให้ออกจากห้องใช้มีดที่เพิ่งได้มาเสียบมาร์กาเร็ตซะแล้วก็ทำการไขประตูใต้เตียงเพื่อวิ่งหนีออกมาทุกอย่างก็จะเป็นอันเรียบร้อย เฮ้ยจบสักทีนั่นแหละครับวิธีผ่านปริศนาตัวนี้ถึงแม้ว่าการเล่นซ้ำมันจะไม่สนุกแต่เอาจริงผมว่ามันสร้างสรรค์ใช้ได้เลยนะแม้ว่าเราจะเคยเล่นมาก่อนแล้วแต่ถ้าเกิดเราวางแผนผิดเก็บของไม่เข้าที่เข้าทางยังไงแม้ว่าจะเคยเล่นผ่านมันก็ยังสนุกสำหรับเรื่องปริศนาหรือว่าความสร้างสรรค์เนี่ยผมยกให้ Bedroom คืออันดับหนึ่งเลยที่ดีที่สุดแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วปริศนามันก็คือ pattern เดียวกันเล่นซ้ำยังไงก็ไม่ตื่นเต้นเท่ากับการเล่นครั้งแรกแน่นอนแล้ว DLC อันดับที่สาม ยี่สิบเอ็ด เกมไพ่แบ็กแจ็คสุดหรรษาแต่ว่าดันโหดซะจนนึกว่าหลุดไปอยู่ในหนังเรื่องซอเรื่องราวมันจะมีอยู่ว่าหลังจากที่เคลนซี่หนีมาจากป้ามาร์กาเร็ตแล้วก็ลุงแจ็คได้สำเร็จมันเหมือนพี่แกโดนโชคชะตากลั่นแกล้งก็เลยโดนลูคัสจับมาอีกหนอะไรวะเนี่ยคือซวยชิบหายและสิ่งที่เคนซี่ต้องเจอในคราวนี้มันก็คือเกมไพ่แบ็กแจ็คแต่เป็นแบ็กแจ็คที่โหดสัตว์เหลือเกินเพราะว่าลูคัสมันบังคับให้เราและเหยื่ออีกคนที่ชื่อว่าฮอฟแมนต้องแข่งกันโดยที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันถ้าเกิดจะว่าอะไรโหดที่สุดใน อาร์ อี ก็ DLC ตัวนี้นี่แหละเล่นแล้วหดหู่ชิบเป๋ง อ่ะเผื่อใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่าแบ็กแจ็คมันเล่นยังไง คือกฎมันจะมีอยู่ว่าไพ่ในสำรับจะมีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบเอ็ดอย่างละใบ และเราก็ต้องสลับกันจั่วไพ่เพื่อรวมแต้มออกมาให้ได้เยอะที่สุด โดยที่ใครได้แต้มเยอะกว่าก็ชนะไป แต่แค่ว่าอย่าให้เกิน ยี่สิบเอ็ด ก็พอ ถ้าแบบได้สัก สิบเก้า หรือว่า ยี่สิบ เนี่ยกำลังสวยเลย ยิ่งถ้าเกิดได้แบบ ยี่สิบเอ็ด เป๊ะๆนั่นคือ perfect ซึ่งในตอนแรกเราจะได้จั่วไพ่กันมาคนละสองใบ ซึ่งใบหนึ่งเราจะกกเอาไว้ทำให้อีกฝั่งเดาแต้มจริงของกันและกันไม่ออก จากนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าแต้มเราเนี่ยมันน้อยกว่าหรือเปล่า ถ้าคิดว่ามันน้อยก็ขอหยิบเพิ่ม แต่ถ้าเกิดแต้มมันเกินก็คือความชิบหาย แล้วเกมนี้ไม่มีคำว่าเสมอครับ หากแต้มเท่ากันหรือว่าเกิน ยี่สิบเอ็ด ก็เท่ากับว่าแพ้ทั้งคู่ ซึ่งความสนุกมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ มันคือเกมที่เราต้องเดาให้ออกว่าแต้มอีกฝั่งจะมีเท่าไหร่ แล้วเราควรจะหยิบการ์ดเพิ่มขึ้นดีไหมในส่วนเรื่องการเดาเนี่ยมันเดาได้ไม่ยากเลย เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีการ์ดซ้ำ เช่นแบบเลขสามมันอยู่ที่เราอะยังไงไพ่ที่ศัตรูกกมันก็ไม่ใช่สามแน่นอนอะไรประมาณนั้น ส่วนเรื่องการหยิบเพิ่มเนี่ยอันนี้มันก็แล้วแต่พิจารณา ถ้าเกิดคิดว่ามีโอกาสได้ไพ่ที่ต้องการก็เอาเลย แต่ถ้าเกิดเกินมันก็ซวยนะ ตามที่ผมบอก เพียงแต่จุดเด่นของมันก็อย่างที่ผมบอกครับว่านี่ไม่ใช่แบ็คแจ็คธรรมดา แต่มันคือเกมที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันอย่างเกมแรกมันจะใช้วิธีการตัดนิ้ว หากใครแพ้จะโดนตัดหนึ่งนิ้ว ยิ่งเกมเพิ่มรอบจำนวนที่มันจะตัดมันก็จะเพิ่มขึ้น นั่นก็เท่ากับว่าต่อให้เราชนะติดๆในรอบแรก สุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่รอดเองก็ได้ เพราะถ้าเกิดสักเกมที่สามหรือเกมที่สี่เกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ย โอกาสที่จะโดนตัดนิ้วด้วนทั้งหมดจนกลายเป็นโดเรมอนในเกมเดียวมันก็สูง เอาเป็นว่าอย่าโดนตัดจนนิ้วหมดมือก็พอ และพอเราชนะเกมตัดนิ้วมาได้แล้ว คราวนี้มันจะเปลี่ยนการลงโทษมาเป็นการช็อตไฟฟ้า ก็คล้ายๆกับของเดิมเลยแหละครับ แค่เปลี่ยนจากการตัดนิ้วเป็นการช็อตไฟแทน แต่ว่าในแต่ละรอบการช็อตไฟมันจะรุนแรงขึ้น หากมันสูงจนถึงระดับสิบเมื่อไหร่ นั่นก็เท่ากับว่าตายทันที ก็เหมือนกัน หากชนะแค่รอบแรกๆ แล้วดันไปแพ้ในรอบหลัง เราเองก็อาจจะม่อง แล้วก็ในเกมนี้มันจะมีตัวช่วยพิเศษมากขึ้นเวลาที่เราหยิบการ์ด คือทุกครั้งที่เราเลือกหยิบการ์ดเนี่ย เราจะได้การ์ดพิเศษเพิ่มมาในการเล่น เช่นอาจจะเป็นแต้มการ์ดที่สามารถขอการ์ดชนิดนั้นได้เลย หรือไม่ก็การ์ดที่ใช้ส่งไพ่ใบล่าสุดของเรา หรือไม่ก็ฝั่งตรงข้ามกลับเข้า deck รวมไปถึงการ์ดที่จะใช้เร่งความรุนแรงของบทลงโทษหากอีกฝั่งเป็นฝ่ายแพ้ มันเลยทำให้ใครที่วางแผนดีๆก็คือแทบจะน็อกอีกฝั่งได้แค่ในครั้งเดียว จากนั้นพอผ่านเกมช็อตไฟฟ้ามาได้ คราวนี้เราจะเจอบทลงโทษเป็นกงจักรคือในส่วนนี้ถ้าเกิดเรามาถึงตรงนี้ได้ คือฮอฟแมนจะโดนไฟดูดตายไปแล้ว แต่ที่ต้องเล่นเป็นเพราะว่าลูคัสมันเหลี่ยมไม่ยอมเลิกสักที สำหรับเกมนี้ก็คล้ายอันที่แล้วเลย แค่มันจะมีการ์ดพิเศษแปลกๆมากขึ้น อย่างในเกมแรกมาถึงเราจะได้มาเลย การ์ดที่ทำให้อีกฝั่งหยิบการ์ดที่ดีที่สุด คือตอนแรกผมก็งง เอามาทำไมวะ แล้วพอแข่งกันไปจนถึงเกมตัดสิน ครั้งนี้แหละลูคัสมันจะโกง เพราะการ์ดที่มันส่งออกมาจะมีสองใบ ใบแรกคือมันสามารถหยิบการ์ดที่ดีที่สุดขึ้นมาได้ ทำให้แต้มของมันเป็น ยี่สิบเอ็ด ในทันที ส่วนใบที่สองคือการ์ดที่จะทำให้เราไม่สามารถหยิบการ์ดเพิ่มได้ แล้วเราก็จะแพ้เพราะว่าแต้มไม่ถึง ในตอนนี้แหละครับส่งการ์ดที่ทำให้คู่ต่อสู้หยิบการ์ดที่ดีที่สุดออกมาซะเพราะไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรสุดท้ายแล้วแต้มรวมมันก็จะเกินยี่สิบเอ็ดอยู่ดีไงละมึงเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับแม่มเลยนั่นแหละครับความสนุกของ DLC ตัวนี้มันโหดระทึกแต่ก็ต้องใช้ความคิดไปพร้อมๆกันมันเหมือนกับว่าเราอ่ะจะได้เข้าไปเล่นเกมของซออะไรแบบนั้นเลยคือบรรยากาศใช้ความคิดจนหัวแทบระเบิดในสถานการณ์เป็นตายเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ DLC ตัวนี้ก็คงหาไม่ได้จากที่ไหนแน่ๆดังนั้นใครที่ชอบเกมที่เสี่ยงแบบไม่เดือดร้อนต่อชีวิตจริง DLC ตัวนี้ก็เป็นคำตอบ และอันต่อมา Daughters เรื่องราวความชิบหายหลังจากที่ลุงแจ็คพาเอเวอลีนเข้ามาในบ้านเป็นเหตุการณ์ที่จะเล่าผ่านมุมมองของโซอี้ว่าจุดเริ่มต้นของบ้านเนี่ยก่อนที่มันจะพังพินาศมันเป็นยังไงสำหรับ DLC ตัวนี้ผมบอกตามตรงเลยว่าไม่สนุกแล้วก็ไม่น่าเล่นซ้ำเลยเพราะถึงแม้ว่าชื่อคลิปนี้จะอวยว่า DLC ภาคนี้เขาเจ๋งเว้นแต่กับอันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่ารายละเอียดมันไม่มีอะไรเลยนอกจากการให้ดำเนินไปตามเนื้อเรื่องไม่มี gameplay ไม่มีแก้ปริศนาอย่างมากก็แค่ย่องผ่านแล้วก็หา key item มาเปิดอะไรสักอย่างแต่ว่าความดีงามของ DLC ตัวนี้คือมันจะมีฉากจบสองแบบอย่างแรกคือ bad ending และก็อย่างที่สองแน่นอนว่ามันคือ good ending ถ้าเกิดเราพยายามหนีทิ้งครอบครัวไปที่โรงรถอันนั้นมันก็จะ bad ending และมันก็ไม่ใช่เนื้อเรื่องที่มันควรจะเกิดแต่ถ้าเกิดเราสำรวจครบทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากุญแจหมาสามหัวมาเปิดประตูได้สำเร็จเพื่อที่จะเลือกตามคนมาช่วยคนในครอบครัวเราก็จะได้ฉากจบแบบ good ending ซึ่งเป็นฉากจบที่แท้จริงแต่ว่าโดยรวมแล้ว DLC ตัวเนี้ยไม่สนุกเอาซะเลยมันตื่นเต้นมันระทึกอะใช่แต่มันก็เป็นอะไรที่เรารู้ในเนื้อเรื่องหลักอยู่แล้วอะผมก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ และ DLC ตัวต่อมาอันนี้เป็น DLC ฟรีที่อัปเดตมาให้ที่หลังนั่นคือ DLC Not a Hero เป็นเรื่องราวที่สานต่อจากฉากจบของเนื้อเรื่องหลักโดยที่คริสและก็ทีมงานจะต้องกระจายกำลังกันเก็บกวาดผู้ติดเชื้อที่ยังเหลือแต่ว่าบังเอิญสมาชิกในหน่วยของคริสดันโดนกับดักของลูคัสเล่นงานเข้าไปอย่างจังมันก็เลยทำให้คริสรู้สึกอยากจะตามไปตืบไอ้บ้านี่เข้าไปใหญ่ก็ตามสไตล์พี่คริสนั่นแหละครับลูกน้องไม่ตายไม่ใช่เขาจริงๆเนื้อเรื่องมันก็ประมาณนั่นแหละครับไม่มีอะไรเยอะในเมื่อลูคัสมันล่อจากเนื้อเรื่องหลักก็เลยต้องเป็น DLC ตัวนี้ที่จะมาปิดแบบสมบูรณ์และมันก็เป็น DLC ที่ผมคิดว่าระทึกที่สุดโดยที่ gameplay มันจะคล้ายของอีธานในเนื้อเรื่องหลักเพียงแต่ว่านี่คือคริสไอ้กล้ามใหญ่ต่อยหินที่แม้ว่าภาคนี้หน้าตาจะไม่เหมือนสิ่งที่เราได้มันจึงมาพร้อมกับอาวุธหนักครบมือทั้งปืนลูกซองจู่โจมทั้งปืนพกอานุภาพสูงระเบิดแล้วก็การบล็อกที่สามารถใช้ได้ในการ parry คือสุดๆอะเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าคนที่เล่นเป็นอีธานเขาเก็บกดเขาก็เลยจัดหนักให้คริสไปเลยส่วนในด้านของศัตรูก็ไม่เบาเช่นกันมันมีทั้งโมธรรมดาโมกายพันธุ์โมอ้วนแล้วก็โมอมตะที่ต้องใช้กระสุนพิเศษเท่านั้นคือมันมากครับ DLC ตัวนี้ทั้งสนุกแล้วก็ระทึกเลยมันเต็มไปด้วยฉากมันหยดแล้วก็ฉากที่ทำให้เรารู้สึกโกรธแค้นแต่ว่าน่าเสียดายที่ DLC ตัวนี้มันสั้นเกินไปหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเล่นแบบจริงจังก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงก็จบแล้วแถมในช่วงแรกผมแอบเสียดายที่เกมมันเป็นเส้นตรงในเชิงบังคับคือมันจะมีประตูอยู่สามประตูให้เราเลือกซึ่งมันเหมือนจะอิสระแต่ถ้าเกิดเราเลือกเข้าประตูประตูหนึ่งที่ยังไม่มีอุปกรณ์ยังไงมันก็ไม่ให้เราเข้าไปอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่นี้มีสปอร์เชื้อราเยอะมาก เราก็ต้องมีที่กรองอากาศ ส่วนตรงนี้มืดมากก็ต้องมีระบบอินฟราเรดสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นเกมเส้นตรง หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม ถ้าเกิดในส่วนเนี้ยมันเป็นอิสระให้เราเลือกตามใจชอบ ผมจะชอบเป็นพิเศษเลย สรุปแล้วก็คือ DLC ตัวเนี้ยผมชอบ แต่ถ้าเกิดจะเทียบความอิสระของ Nightmare ผมว่าผมชอบอันนั้นมากกว่า ส่วนอันเนี้ยเล่นได้ท้าทายดี แต่ก็ยังไม่ใช่ DLC ที่ผมว่ามันดีที่สุด และ DLC ตัวต่อมา End of Zoe เรื่องราวที่จะเป็นบทสรุปว่าหลังจากที่อีธานและก็มีอาทิ้งโซอี้ให้นั่งเหงาไว้ที่บ้านเบเกอร์ ชีวิตของโซอี้จะไปจบที่ยังไงสำหรับ DLC ตัวนี้ผมค่อนข้างรู้สึกว้าวนิดนึง เพราะว่าเขาได้เปิดตัวตัวละครใหม่อย่างโจเบเกอร์น้องชายของแจ็คเบเกอร์โดยที่โจจะมีหน้าที่อย่างเดียวที่ต้องทำก็คือช่วยเหลือหลานสาวอย่างโซอี้ให้ปลอดภัยแต่ว่าความเจ๋งมันจะอยู่ตรงที่ว่าโจเนี่ยมันดิบเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นการใช้หมัดรุ่นๆ การใช้หอกหรือแม้แต่การกินแมลงดิบๆ คือพี่ครับพี่มาจากยุคไหนเนี่ยคือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมว่ามันเจ๋งมาก อยากให้ในอนาคตโผล่มาอีกสักครั้งอ่ะมันคงจะเท่น่าดู ส่วนในด้าน gameplay ของ DLC ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะยังไงมันก็เป็นเส้นตรง แต่ที่ผมเห็นว่าเจ๋งมันจะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกนั่นคือวิธีการต่อสู้ที่เน้นการใช้หมัด pure ๆ การต่อยมันจะเป็นแบบออกหมัดซ้ายกับหมัดขวาสลับกัน ถ้าเกิดเรากดถูกวิธีมันจะเป็นการ combo คล้ายๆกับเกม fighting จริงๆจะเล่นแบบ stealth ก็ได้นะ เพราะในโหมดเนี่ยเขาทำได้ แต่คือการต่อยมันสนุกอะผมก็เลยไม่ชอบการ stealth เท่าไหร่ ต่อยเอามันกว่าเยอะ ส่วนอาวุธอีกอย่างจะเป็นหอกสำหรับการใช้ขว้าง ซึ่งโคตรแรง แต่ส่วนมากแล้วการขว้างหอกจะใช้ในการโจมตีศัตรูที่ห้ามเข้าใกล้ซะมากกว่า อย่างเช่นจระเข้เงี้ย ถึงโจจะโหดแต่ก็ไม่ได้โหดจนสามารถเข้าไปต่อยไอ้เข้คว่ำได้นะ เดินไม่ระวังก็โดนง่าบไปแดกได้เหมือนกันน่าเสียดายที่อาวุธสุดเทพอย่างสนับแขนเนี่ยเราจะได้มาใช้ในช่วงท้ายเลย ถ้าเกิดมีให้ใช้ตั้งแต่ช่วงกลางเกมน่าจะฟิน ส่วนปืนอันเนี้ยจริงๆไม่มีให้ใช้ ผมหยิบมาเล่นจากโหมด New Game Plus เฉยๆ ส่วนเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องของศัตรู แน่นอนว่าศัตรูหลักก็ยังคงเป็นโมเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมันกากมากเวลาที่เจอหมัดของลุงเข้าไป แม้ว่าจะเป็นโมกลายพันธุ์มาอย่างเต็มที่ มันก็ยังโดนต่อยปลิวอยู่ดี ดังนั้นโมจึงไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว เพราะว่าลุงเก่งเกินไปนั่นเอง แต่กับศัตรูที่น่ากลัวในโหมดนี้จะมีอยู่สองตัว ตัวแรกคือจระเข้ที่ตัวใหญ่มากแล้วมีโคตรเยอะ บางตัวเห็นเราก็พุ่งใส่เราทันที ส่วนบางตัวอาจจะแค่ลอยปิดทางอยู่เฉยๆ การกำจัดพวกมันต้องใช้อาวุธระยะไกลเท่านั้น หากเข้าใกล้เมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับ ผมว่าจระเข้ใน อาร์ อี ห้า น่ากลัวแล้วนะ มาเจอในเกมเนี่ยจระเข้ใน อาร์ อี ห้า ดูน่ารักไปเลย และตัวที่สองบอส ซึ่งผมขอ spoil กันละกันว่ามันคือลุงแจ็คนั่นแหละที่เรานึกว่าตายไปแล้ว คือถ้าจะบอกว่ามันน่ากลัวเหรอ ก็ส่วนหนึ่งมันคล้ายเนเมซิสอะแต่สิ่งที่ผมรู้สึกชอบคือมันสนุกเวลาที่ได้สู้มากกว่า เพราะว่าศัตรูตัวนี้มันก็ใช้หมัด pure ๆเหมือนกับเรา การต่อสู้มันก็เลยเป็นแค่การกาดรับแล้วก็ต่อยสวน วัดกันที่เชิงมวยว่าใครมวยดีกว่าก็ชนะไป เป็นการต่อยกันของสองพี่น้องที่โคตรเดือดและก็สะใจที่สุดเลยเกมหนึ่งแต่ว่าในเรื่องของภาพรวมผมว่าผมชอบน้อยกว่า Not a Hero นิดนึง ด้วยความที่ธีมในโหมดเนี้ยมันดูแหวะๆเล่นแล้วไม่เจริญหูเจริญตาเลย แล้วด้วยความที่ลุงโจเนี่ยมันเก่งเกินไป ความท้าทายและความสยองมันก็เลยไม่ค่อยจัดเต็ม แต่ก็เป็นโหมดที่โอเคอยู่นะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดซื้อภาค เจ็ด มาแล้วไม่ได้เล่นก็น่าเสียดาย ส่วนโหมดต่อมา Jack ห้าสิบห้า Birthday สำหรับโหมดนี้มันคือโหมดไร้สาระครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเนื้อเรื่องจริงจังหรือเปล่า แต่ก็คลายเครียดได้ดี เนื้อหามันจะมีประมาณว่าวันเนี้ยคือวันเกิดของลุงแจ็ค ลุงแกเลยอยากให้มีอาไปหยิบอาหารมาให้กินหน่อย แต่ว่าในฉากศัตรูมีเพียบเลยนะ นั่นแหละจะทำยังไงล่ะ ถึงจะฝ่าฟันศัตรูพวกนี้เข้าไปเก็บได้ ความสนุกของมันจะอยู่ที่ว่าเราจะบริหารทรัพยากรแข่งกับเวลาได้ดีแค่ไหน เราจะหยิบปืนหยิบกระสุนไปเยอะๆก็ได้นะ แต่มันก็จะเหลือช่องในการหยิบของกินน้อยลง ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็จะใช้เวลาในการผ่านฉากมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลไปถึงรางวัลที่เราจะได้รับในตอนจบ ที่อาจจะเป็นฉากใหม่ อาวุธใหม่ หรือว่า skill ใหม่ ดังนั้นเราก็ต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะทำอะไรบ้าง เช่นถ้าเกิดจู๊เก่งก็ไม่ต้องหยิบอะไรไปเยอะ เน้นหยิบอาหารแล้ววิ่งกลับมาเฉยๆ แต่ถ้าเกิดดวงซวยไปเจอกับศัตรูที่มันบังคับว่าต้องกำจัด ไม่งั้นเปิดประตูไม่ได้ อันนี้ก็คือแย่หน่อย แล้วอาหารเนี่ยบางอันคือมันไม่สามารถกินได้แบบเพียวๆ ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องปรุงก็ต้องผสมกับอาหารจานหลักเพื่อทำให้เราสามารถรับคะแนนได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดทำได้ดีวางแผนได้ดี เอาจริงๆมันก็แอบสนุกนะโหมดเนี้ยภาพมันดูจริงจังมากเลย แต่ว่าอารมณ์ที่เล่นมันโคตรเฮฮา นับเป็นโหมดหนึ่งที่สามารถเล่นแก้เบื่อแข่งกับเพื่อนเวลาที่เพื่อนมาเที่ยวบ้านได้ดีเลยโหมดหนึ่ง และโหมดสุดท้ายเป็นโหมดที่ผมยกให้ว่าเป็นโหมดที่ยากที่สุด โหมดที่ทำให้ทุกคนหัวร้อนกันมาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือโหมดนี้ครับ Ethan Must Die ที่ผู้เล่นอาจจะ die ตาม สำหรับโหมดนี้เนื้อหามันค่อนข้างเรียบง่าย เริ่มต้นเราจะมีมีดหนึ่งเล่ม แล้วก็ต้องเดินทางไปปราบมาร์กาเร็ต โดยที่ระหว่างทางจะมีศัตรูและก็กับดักประจำอยู่ตามตำแหน่งในแบบที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ฟังดูมันก็ง่ายใช่ไหมเรียบง่ายจัง แต่สิ่งที่ทำให้โหมดเนี่ยมันยากมันจะมีอยู่สองเหตุผล อย่างแรกคือตัวละครเราในโหมดนี้มันจะบอบบางมาก โดนเข้าไปแค่ หนึ่งถึงสอง ทีก็คือตาย ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องนับเรื่องกับดัก โดนทีเดียวดับแน่นอน และเรื่องที่สองคือการสุ่มอาวุธภายในกล่อง คือกล่องเนี่ยมันจะตายตัวเลยว่ามันจะตั้งอยู่ตรงไหน แต่เปิดแล้วจะได้อะไร อันเนี้ยไปเสี่ยงโชคเอาเอง ถ้าเกิดโชคดีเจอปืน โอ้โหเยี่ยมไปเลย แต่ถ้าเกิดซวยเจอแค่ผงดินปืน แล้วกูจะผ่านยังไงวะ ยิ่งบางทีซวยหนักๆฟันปุ๊บตูมเจอระเบิดก็ซวยกันไป ผมเห็นบางคนบอกว่าให้เอาตัวละครเอาหูไปแนบแล้วเราจะได้ยินเสียงระเบิด ผมก็ลองแล้วนะ ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย สรุปว่ามันมีจริงหรือเปล่า หรือว่าต้องเสี่ยงดวง แต่ก็นั่นแหละครับ เห็นแล้วใช่ไหมว่าโหมดนี้มันยากยังไง เราตายง่ายไม่พอ ดันต้องมาเสี่ยงดวงกับอาวุธที่เราจะได้อีก ทั้งชีวิตผมเล่นโหมดเนี้ยมาไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้ง แต่รอบการเล่นที่ผมผ่าน ผมผ่านแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยผ่านอีกเลยขนาดเขามีระบบประมาณว่าถ้าเกิดเรากลับไปยังจุดที่เราตายในรอบที่แล้ว เราจะเก็บอาวุธที่เราทำตกไว้ได้กลับคืนมา แต่ยังไงมันก็ยากอยู่ดีอ่ะ เพราะมันคือโดนแบบ หนึ่งถึงสอง ครั้งตุบเลยนะเว้ย เจอโมสีขาววิ่งเข้ามาไวๆเงี้ย คือมันโคตรอำมหิตเลย ยังดีที่อุปสรรคทุกอย่างมันตายตัว ถ้าเกิดใครที่จำ pattern ได้ทุกอย่างก็สบายตัวกันไป แต่ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็นั่นแหละครับ อย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งที่กากในเรื่องความจำ ก็เรียบร้อยครับ เล่นรอบเดียวแล้วก็ไม่เอาอีกเลย คือมันไม่ใช่โหมดที่เหมาะกับทุกคนจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบความท้าทาย ผมบอกเลยว่าโหมดเนี่ยคุณต้องลอง ก็นั่นแหละครับ DLC ของภาคนี้ที่ผมเอามาฝาก ผมไม่ได้บอกว่ามันคือ DLC ที่ดีที่สุดในโลก แต่ผมรู้สึกชอบที่สุด เพราะอย่างหลายๆเกม DLC เขาคุ้มมาก เล่นได้แบบเป็น สิบ ชั่วโมงก็ยังมี แต่ว่าแค่ใน อาร์ อี เจ็ด เนี่ยผมว่ามันสนุก เพราะว่า อาร์ อี เจ็ด ผมบอกตามตรงเลยว่าผมชอบ gameplay ของมัน แต่ผมไม่ค่อยชอบการดำเนินเนื้อเรื่องของมันเลย มันเจ๋งตรงที่ว่ามันน่ากลัวแล้วมันก็ระทึก แต่คำว่าระทึกเนี่ยกว่าจะออกมาให้เราเล่นได้ก็ต้องทนดูเนื้อเรื่องนานๆบ่อยเกินไป ซึ่งข้ามไม่ได้ด้วยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่พอมาอยู่ในรูปแบบ DLC ปุ๊บ มันอย่างกับคนละเกม gameplay สนุกสนุกเหรอ อยู่ใน DLC เนื้อเรื่องเจ๋งๆ อยู่ใน DLC ปริศนาสร้างสรรค์ก็ยังอยู่ใน DLC ผมเลยพูดเสมอว่า DLC ภาคเนี้ยเขาดีจริง โดยปกติแล้วเนื้อเรื่องหลักมันจะต้องสนุกกว่าสิ แต่ว่าในภาคนี้ DLC ดีกว่าเฉยเลย เอาเป็นว่าผมแนะนำเลยว่าใครที่ซื้อภาค เจ็ด มาผมก็แนะนำว่าให้เล่น ถ้าเกิดเป็นภาคอื่น ผมจะแอบลังเลว่าควรจะซื้อ DLC ดีหรือเปล่า แต่กับภาคเนี้ยอันเนี้ยผมย้ำเลยว่าแนะนำ โดยเฉพาะกับโหมด Nightmare เนี่ยมันคือดีที่สุด feel มันคล้ายๆกับเกมเก็บคะแนนที่มันท้าทายเป็นพิเศษ เบื่อๆไม่รู้จะเล่นอะไร ผมจะหยิบโหมดเนี่ยมาเล่นเป็นประจำ ขอย้ำอีกครั้งกันแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณซื้อภาค เจ็ด แล้วไม่ได้ซื้อ DLC ผมก็คิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เต็มอิ่ม แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า DLC เกมไหนบ้างที่ครบรสเหมือนกับ DLC ในเกมนี้ อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน สำหรับเดือนนี้คอนเทนต์ของ Resident Evil ผมก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะแปลกใหม่แหละ เพราะว่าปกติผมจะพูดถึง gameplay ในเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าอันนี้ผมพูดถึง DLC ผมว่ามันแปลกดี น่าเสียดายที่ปีหน้าคอนเทนต์เกี่ยวกับ Resident Evil อาจจะน้อยลง เพราะว่า Capcom บอกว่าไม่มีภาคใหม่แน่นอน ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการออกจาก comfort zone กันไป ไว้ในปีหน้าเราจะได้มาลองเริ่มอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองกันบ้างแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ